ขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะ คือคิดว่าคนไทยอยากได้รถไฟ รางคู่อะค่ะ แต่ว่าเอออย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยไอ้สองล้านล้านมันอาจจะมีปัญหาหลายอย่างเลยอยากจะถามว่าถ้าอยู่นอกกรอบสองล้านล้าน หรือว่าถ้ารัฐบาลไม่ออกตัวพระราชบัญญัติตัวนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะมีหนทางในการที่จะสร้างรถไฟรางคู่ โดยที่ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าเราจะเอาสองล้านล้านหรือเปล่า
อยากจะขอดูสไลด์อยากจะขอดูขอดูสไลด์ที่แยกเป็นแต่ละส่วนด้วยอะค่ะ
ถามง่ายตอบยาก ฮะ อ่ะเดี๋ยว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 ที่มันจะหมดเวลายังเนี่ยจะผมผมพูดไปได้เรื่อยๆนะถ้าอยากฟังอ่ะ
เออ
เพราะวันนี้ผมยกเวลาให้ละ
สี่โมง อ๋อ
ไม่คิดค่าตัว
อันนี้สี่โมงครึ่งถ้าตามกำหนดการคือ
จะเลิกแล้ว
จะได้อีกคำถามหนึ่งแล้วก็เปิดให้ เปิดให้ พูดคุยสอบถามครับ
เอาก็ถามเลยอย่างนั้นโอเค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 ครับโอเคครับอ่าเมื่อกี้ถามเยอะเลยอะไรนะทางคู่ใช่ไหม อ่าผมเป็นผู้ว่าเก้าเดือนเนี่ยผมทำทางคู่แหลมฉบังเสร็จ ผมทำตลิ่งชันเสร็จ
คุณจะกลับมาเป็นผู้ว่า
ผมผมทำแอร์พอร์ตลิงก์เสร็จ ผมเจรจาเซ็นทรัลเสร็จได้เงินมาสองหมื่นกว่าล้านในรอบยี่สิบปี ที่พูดอย่างนี้ว่าอะไรครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วโครงการทางคู่เนี่ยมันเป็นโครงการมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวนหนึ่งนะ จำได้ไหมถนนสี่เลนรถไฟทางคู่เนี่ย ทีนี้บริหารยังไงมันเสร็จแต่ถนนสี่เลนเนี่ยรถไฟทางคู่บริหารไม่เสร็จมันก็ต้องถามว่าเกิดจากอะไร นะเกิดจากอะไรผมว่าพอๆเนี่ยทั้งข้างนอกทั้งข้างใน ข้างนอกก็คือ รัฐบาลข้างในก็คือในรถไฟก็คือความขมีขมันของคนรถไฟข้างในก็ส่วนหนึ่ง ในนโยบายที่จะสนับสนุนข้างนอกก็ส่วนหนึ่งนะครับไอ้ไทยเข้มแข็งเลยอะไรต่ออะไรตัวเลขพวกนี้มันไปเอาจากไทยเข้มแข็ง ไม่ได้ตัวเลขเกิดใหม่เราเพียงแต่ย้ายที่อยู่ เนี่ยตัวเลขพวกนี้มาจากไทยเข้มแข็ง ตัวเลขเมื่อกี้เนี่ยที่ผมให้ดูมาจากไทยเข้มแข็ง ก็คือคุณอภิสิทธิ์ก็ไปใส่ไว้ในไทยเข้มแข็ง ในขณะที่คุณอภิสิทธิ์เข้มแข็ง รถไฟก็ไม่ได้เข้มแข็งเข้มแข็งด้วยมันก็ไม่เกิดอะไร นี่พอรถไฟไม่เข้มแข็งด้วยพอคณะนี้ก็มาก็บอกว่าเอาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน ก็ย้ายตัวเลขไทยเข้มแข็งเนี่ยมาไว้ตรงนี้ ทีนี้พอมาอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้ารถไฟยังไม่เข้มแข็งไม่รู้ยังมีอะไรเกิดขึ้นแต่เห็นเขาว่า ก็จะประมูลแล้วไม่เหรอไอ้อะไรอะไรแก่งคอย ไอ้แก่งคอยกองสิบเก้าแก่งคอยเห็นว่าจะประมูลแล้วครับมันก็จะไปอย่างเงี้ยครับมันอยู่ที่มันจะไม่เร็วมันยังใจนะการเรา ผมนั่ง อยู่อย่างนี้มาเกือบสี่สิบปีนะผมก็บอกไม่ถูกกันนะว่าทำไมไม่เร็ว <laughs> เพราะว่า มันก็จะอย่างเงี้ยมันจะอืดๆไปอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่า อันหนึ่งที่บอกท่านได้ก็คือว่ากระแสเรื่องระบบรางมันจะกลับมา เพราะว่าถนนเนี่ยมันพัฒนาไปจนถึงอย่างที่ผมบอกอะก็คือมันเริ่มและสิ่งหนึ่งที่ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือว่าเมื่อกี้ที่ท่านถามก็คือ <coughs> คือการขนส่งถ้าท่านดูในเชิงวิชาการภาคขนส่งของประเทศคือภาคที่มีปัญหามากที่สุด เละตุ้มเป๊ะจน แล้วถ้าเอาหลักวิชาเข้าจับแล้วก็จะพบเลยว่าที่บริหารกันมันไม่ถูก <coughs> บริหารแบบซีซัวตาไปเรื่อยๆ ก็คือยาวก็ตัดสั้นก็ต่ออะไรผิดกฎหมายออกกฎหมายซะ อะไรที่มันดีแต่มันไม่มีอะไรรองรับไม่มีกฎหมายรองรับก็ปล่อยไม่ดีก็ปล่อยมันเละไปอะไรเงี้ยนั้นสิ่งที่ <coughs> สิ่งที่ผมทำมากเวลานี้ก็คือแทนที่ผมจะตอบคำถาม ผมให้ความรู้ นะตอนนี้กำลังกำลังทำเรื่องให้ความรู้เนี่ยเยอะเลยนะครับเวลานี้เราก็ไอ้พวกนี้คือหนังสือที่ผม <coughs> เล่าให้ฟังว่าผมพยายามเขียนหนังสือให้คนอ่านไม่มีที่พิมพ์ นะพอมาอยู่ตรงนี้ก็เอาเงิน เอาเงินหลวงพิมพ์ อะไรขายได้ขายอะไรแจกฟรีได้แจก แต่ตอนนี้ผมเอาอาจารย์มหาลัยเอาเอาคนมาเรียนหนังสืออยู่ปีละสามสิบกว่าคนนะตอนนี้เรียนมาสามปีแล้วมีกำลังพลอยู่ประมาณร้อยกว่าคน แล้วในร้อยกว่าคนนี้ก็จะเป็นอาจารย์มหาลัยกับนักวิจัยซะประมาณห้าสิบคน แล้วก็พวกนี้กำลังไปขยายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผมปล่อยๆไว้แล้วตอนนี้กำลังงอกขึ้นมา <laughs> ต้องไปเลยขยายนะครับก็กำลังอ่าผมก็อ้าวไอ้เม็ดเมล็ดพันธุ์ตรงไหนอยากเขียนหนังสือเขียนมาเดี๋ยวพิมพ์ให้ ก็คือแทนที่จะให้คำตอบเนี่ยให้ความรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวความรู้ที่มันไปอยู่ในที่ต่างๆเนี่ยมันจะสร้างคำตอบที่ดีเอง นะก็เชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามที่ถามว่าได้อะไรเสียอะไรจริงๆใครได้ใครเสียก็อยากตอบกันนะแต่ว่าตอบอย่างหนึ่งก็คือตอบชัดๆเนี่ยไม่ตอบ แต่ว่าตอบได้อย่างหนึ่งว่าวันนี้ที่ทำอยู่คือไม่ให้คำตอบแต่ให้ความรู้ แล้วความรู้เนี่ยก็หวังว่ามันจะเป็นงอกงามในที่ที่มันถ้าอะไรมันเป็นงอกงามที่รัฐมนตรีทุกคนโอ้โหคุ้มมากเลย ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ก็ก็เรียนว่ารัฐมนตรีคนนี้ก็มีอะไรก็โทรมาถามบ่อยนะ แต่ว่าเขาก็มีอเจนดาทางการเมืองเขาอยู่เราก็เลยมีเส้นแบ่งซึ่งกันและกัน ตรงนี้คุณอย่ามายุ่งผมตรงนู้นผมไม่ไปยุ่งคุณ <laughs> ตามตอนนี้ นะ อ่ะ คำตอบที่หนึ่งเมื่อกี้ถามอะไรต่อเมื่อกี้ถามอีกการหนึ่งถามว่าใครได้ใครเสียคือ ไอ้ใครได้ใครเสียเป็นคำถามสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้มีท่านอยากจะฟังในเรื่องที่บริหารคุณยังไม่ถามคำถามเรื่องบริหารผมเลย
อ๋อ
อ่า
ผมข้ามใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอบตรงนี้ก่อนว่าใครได้ใครเสียก่อนนะก็คือ อ่าผมที่ผมทำอยู่คืออย่างนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่ทำก็คือ ก็คือให้ความรู้เข้าไปนะแล้วตอนนี้กำลังงอกงามอยู่ กำลังงอกงามอยู่พอสมควรแล้วคิดว่าไอ้ความงอกงามนี้มันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรต่ออะไร อ่าผมว่าผมว่าสามสี่ปีที่ผมทำมานี่เปลี่ยนพอสมควรนะเปลี่ยนพอสมควรก็คือเดี๋ยวนี้ไอ้ความ ไอ้ความบ้าๆบอๆเช่น รถไฟมีเสากระโดงข้างบนล้าสมัยอะไรเงี้ยมันก็เลิกเลิกพูดละนะเลิกพูดแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนมันลงข่าวไทยรัฐเลยผมรีบส่งในหน้านั้น หนังสือวิชาการสองหน้าไปให้มันอ่านเลยเป็นภาษาไทย เราก็เลิกละมันเลิกละตอนนี้ก็ก็คือเข้าใจแล้วว่าไอ้รถรถไฟฟ้าที่มีเสากระโดงข้างบนเนี่ยไม่ใช่รถล้าสมัยอ่าตรงนี้ถามว่าจะ จะทำให้มันมีจะให้มันคุ้มเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงคุณหมอเนี่ยพูดเหมือนที่ผมให้สัมภาษณ์ก็เมื่อกี้เนี่ยถามว่าใครได้ ใครได้ใครเสียผมก็บอกได้ใช้เนี่ย ก็ได้ใช้ได้ใช้ความเร็วสูงส่วนใครจะได้ใช้บ้างไม่ทราบนะแต่เรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเราต้องทำให้มันได้ก็คือเรื่องนี้ก็คือว่า ก็คือทำแบบจีนเกาหลีทำอธิบายนี้คงคงเข้าใจยากมั้งเอาดูตัวอย่างเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องอธิบายมากนะก็คือ เมื่อกี้ตอนก่อนที่เราเข้ารายการเนี่ยท่านพูดถึงจีนอยู่หน่อยนะผมได้ยินละ นี่ถามว่าจีนทำไงนะครับจีนตอนที่มันสร้างรถไฟความเร็วสูงมันทำไงมันทำงี้ครับ ตอนที่มันสร้างรถไฟความเร็วสูงก็คือ มันมันมันตั้ง consortium ขึ้นมา มันตั้ง consortium ขึ้นมา แล้วไอ้ consortium เนี่ยมันก็ไปไล่เซ็นสัญญากับใครต่อใคร แล้วเวลาที่มันสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันทำสี่ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือสร้างมาจากคู่สัญญาส่วนหนึ่งเช่นกรณีนี้มันสร้างอันนี้คือกรณีรถไฟขนส่งมวลชนที่เซี่ยงไฮ้นะ ในบรรดารถที่ซื้อทั้งหมดสองขบวนสร้างที่ฝรั่งเศส ส่ง engineer หนึ่งร้อยห้าสิบคนไปเรียนเป็นเวลาสามสิบเดือน ลงทุนไปห้า ยี่สิบสามล้านยูโร แล้วส่งวิศวกรจากบริษัทอัลสตอมเนี่ยเข้ามาอัปเกรดเครื่องมือการผลิตในโรงงานที่ฝูเจิ้นในประเทศจีนเพื่อให้ยกระดับการผลิตให้ได้มาตรฐานยุโรปนี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง รถขบวนที่สามก็ถึงขบวนที่สามสิบเอ็ดส่งมาแต่ตัวรถเปล่าๆชิ้นส่วนให้มาผลิตเอาในประเทศจีน อะไรที่จำเป็นต้องซื้อซื้อ ซื้อจากอัลสตอมแล้วมาประกอบที่ประเทศจีน เพื่อจะให้คนวิศวกรจีนช่างจีนได้เรียนรู้ ขั้นตอนที่สามคือไอ้รถที่มาเป็นคันๆไม่มาแล้วมาเป็นชิ้นๆน็อกดาวน์มา แล้วมาประกอบที่โรงงานในประเทศจีน ขั้นตอนที่สี่ก็คือสร้างทั้งคันเลยที่ประเทศจีนในขั้นตอนที่สี่ผมกำลังชวนรัฐบาลคุยภาษาแบบนี้อยู่ นะครับเพราะนั้นถามว่าใครได้ใครเสียถ้าทำถ้าทำแบบนี้ได้ นะถ้าทำแบบนี้ได้แต่ถ้าท่านซื้อไปเรื่อยๆไม่แน่ว่าได้ นะทีนี้ถามว่าทำไมต้องคิดอย่างนี้เนี่ยนะครับทำไมต้องคิดอย่างนี้เนี่ยผม เมื่อกี้ที่ผมว่าสไลด์มันยากแล้วสงสัยหนีไม่พ้นแล้วต้องอธิบายสไลด์นี้ นะก็คือว่า จะมานั่งวิจัยก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยไม่ได้ละต้องอาศัย Copy and Development ไปในโครงการ Mega Project แต่รัฐบาลต้องเอาด้วยนะเวลาประกวดราคารัฐบาลต้องพูดแบบที่จีนพูด นะครับต้องพูดแบบจีนพูดเรา Copy แล้วเรียนให้ทัน พอเรียนทันแล้วเดี๋ยวพอรอบต่อไปเดี๋ยวเราทำเอง อะไรทำได้ทำอะไรที่อยากทำก็ทำอะไรไม่อยากทำก็ไม่ทำทีนี้ <coughs> เมื่อต้นเดือนกรกฎาเนี่ยผมเอาคนไต้หวันมาบรรยายคนหนึ่ง เขาบอกว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยให้ถามตัวเองก่อนว่าจุดยืนคืออะไร นะผมเอาจุดยืนที่มันต่างกันมาให้ดูจุดยืนของไต้หวันกับจุดยืนของเกาหลี จุดยืนของไต้หวันก็บอกว่าชาตินี้ฉันไม่สร้างรถไฟความเร็วสูงขายใครอ่ะ บอกเลยฉันจะเป็นนักใช้ที่มีความสามารถเป็นนักซ่อมบำรุงสามารถใช้รถไฟความเร็วสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้คือ คือไต้หวันคิดแต่วันที่ไต้หวันคิดเนี่ยมันรวยแล้วมันมีรายได้ต่อหัว สามหมื่นเจ็ด พัน ล้านเหรียญต่อปี มันรวยแล้วไต้หวันก็รวยจากขายพวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือทำทำ part แต่ไม่ทำ ทำคันทำชิ้นส่วน เกาหลีมันคิดอีกแบบหนึ่งมันบอกว่ามันต้องการเป็นผู้สร้างรถไฟความเร็วสูงขาย เพื่อสร้างงานในประเทศ นะนี่พอคิดอย่างเกาหลีเนี่ยไอ้เกาหลีเนี่ยมันเดิมมัน จี ดี พี per capita รายได้ต่อหัวมันไม่สูงมากอะแต่พอมันคิดเรื่องนี้เยอะๆเข้าเนี่ยรายได้ต่อหัวมันก็ขึ้นมาเพราะสร้างงานสร้างงานในระดับที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง นะมันมีประเทศอยู่กันนิดเดียวเองมีคนอยู่ สามสิบสี่สิบล้านมีประเทศอยู่ไม่ถึงแสนตารางกิโลเมตรแต่มีอู่ต่อเรือใหญ่ที่สุดในโลก แล้วเวลานี้ไอ้ซัมซุงนี่มันดันสินค้าญี่ปุ่นไปไว้หลังร้านหมดแล้วไอ้แถวหน้านี่เป็นเกาหลีหมดเลย นะเพราะคิดแบบนี้มันคิดแบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำอันนี้ให้ได้ พอคิดจะทำนี้ให้ได้ก็เวลาเวลาลงมือทำก็ทำต่างกัน ไอ้ไต้หวันมันก็ ยกสัมปทานให้คนให้ต่างชาติไป นะส่วนในเกาหลีมันก็มาตั้งวิธีการ ทำกระบวนการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ แล้วก็ปรับปรุงโรงงานขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงทั้งหมดเลยทุกระบบได้ เกาหลีนะ ดีดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันนี้สร้างได้เองทั้งหมดนะครับคำถามที่ผมทำเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือว่าผมก็ถามว่าแล้วรัฐบาลไทยคิดยังไงกับเรื่องแบบนี้ นะเวลานี้ถ้าเราดูในตารางนี้เนี่ยนะเรา เราจะเห็นว่าประเทศที่มันมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยตัว จี ดี พี per capita ค่อนข้างสูงนะ เพราะมันแพง กำลังซื้อมันต้องเยอะแล้วต้องเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศด้วยมันถึงจะมีคนขึ้น นั้นอย่างเกาหลีเนี่ยรายได้ต่อหัวมันสามหมื่นกว่า รายได้ต่อหัวของเรามันเก้าพัน สี่เท่านะ สี่เท่าเราจะอัพ ขึ้นไปเป็นเกาหลีเนี่ยต้องคิดอะไรถ้าคิดให้ออกเสื้อกั๊กให้คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างชาติชาตินี้ไม่ได้ชาตินี้ยังไงไม่รู้เรียอยู่แถวๆเนี้ย มันต้องสร้างงานต้องสร้างงานในระดับที่รายได้สูงด้วย แล้วมันถึงจะอัพไอ้ตัวเลขนี้ขึ้นไปเนี่ยเพราะนั้นรัฐบาลก็ต้องถามว่ารัฐบาลจะทำในโปรเจกต์พวกนี้โดยการซื้อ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 มาหรือเปล่าหรือจะเอาเรื่องพวกนี้ใส่เข้าไปด้วย ถ้าจะเอาเรื่องพวกนี้ใส่เข้าไปด้วยก็ต้องคิดแบบเกาหลีคิด ซึ่งคนไทยบางประเภทก็ไม่คิดนะโอ้ประเทศเราเล็กนิดเดียวจะไปคิดทำไมอะไรเงี้ยผมบอกว่าถ้าคิดอย่างคุณในเกาหลีไม่คิดมันเล็กกว่าคุณเยอะเลย นะเพราะนั้นเห็นไหมครับว่าความคิดเนี่ยสำคัญเพราะนั้นก็ เราเราจะปลูกฝังในเรื่องพวกนี้อะไรเข้าไปยังไง